ไอ้ ครับ
สวัสดีครับ
จำผมได้เลย เออแต่ก่อน อยู่ไอ้นี่มันผม รถที่ผมผมลงนะครับสมุดนี้มันจะมีสองเล่ม อยู่กับผมเล่มหนึ่งครับอยู่กับเขาเล่มหนึ่งถ้าขายได้ปั๊บผมก็จะเซ็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยถ้าขายได้ผมก็จะเซ็น ที่ทำจากไหน
เมื่อเมื่อ เมื่อวานยังอยู่บ่ครับ
นี่นี่ไอไอ ไอเดี๋ยว นี่คันสี่ประตู คันสี่ประตูนี่น้อง น้องเขาขับอ่ะบอกบอกบอกพี่เขาหน่อย ถามถามเขาหน่อยครับ อ่า
ครับไปขับไปไว้สวนในเพิ่นหลาเพิ่นบอก
ฮะ
เจแล้วบอกนะ
อ่า
ว่าไงนะ
อ๋อผมขับไปไว้สวนในเพิ่นแล้วครับ <laughs> เพิ่นบอก
คันคันสี่ประตูอ่ะบอกเลย
เมียนครับผมซีประตูแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยคันสี่ประตู
ไอ้คันคันเอาบอกเขาหน่อยโตโยไอไออีซู
ไอ เอออีซูอะไร
อ่าทะเบียนอะไร
โอ้ผมจำทะเบียนไม่ได้แล้วเนาะ
อืมนี่คนขับไปอยู่ในสวน
ครับเพิ่นบอก
เออแต่ก่อนแผนไว้อยู่ตรงนี้เราลง
เออ
อืม
มันปลดป้ายปลดป้ายเขาเอิ้นปลดป้าย
เออไปเลย
เข้ามาในเต็นท์เข้าใจยังครับ
ครับ
คันไหนขายได้ ผมได้ตังค์เสร็จ มันจะมีอยู่กับผมชุดหนึ่ง
อืม
อยู่กับเขาอยู่กับเซลล์ชุดหนึ่งคนละชุด เข้าใจยังครับ
ครับ
ถ้า ขายได้ผมก็จะเซ็น
อืม
อ่านี่เซ็นอย่างนี้นี่ถ้าขายไม่ได้มันก็จะเว้นไปอย่างนี้นี่ครับยอด นี่ ยอดทั้งหมดเก้าสิบหกคัน
อืม ครับผม
ครับยอดทั้งหมดเก้าสิบหกคัน
อืม
นี่ นี่เฉพาะล็อตแรกนะครับ อ่า นะเออเอามาเซ็นนี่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 ยอดไหนที่ที่ขายได้มันก็จะเซ็นนี่เซ็นอย่างนี้ เข้าใจยังครับนี่ นี่นี่เซ็น ครับ
ผมก็ไปว่าเราจะเพียง
เบอร์คน service นะ
เออ
เบอร์คน service
มีมีอยู่มีอยู่ แต่ว่ามันก็ผมเศร้า
เออ
คือรถ รถที่ผมซื้อมาถวายหลวงพ่อเนี่ยเครื่องเสีย
อ๋อเออ เออเป็นรถอะไรฮะ
ผม เป็นรถไอ้นี่เลยครับกับไอ้รถไอ้สองแถวกลางอย่างนี้ครับ
ครับครับ
อ่าผมมาผมเอาไปถวายหลวงพ่อ
อืมอืม
แล้วเครื่องเสีย
อืม
พอเครื่องเสียเสร็จปั๊บ ผมก็เลยซื้อเครื่องมาถวายหลวงพ่ออีก
อืม
ไม่มีรถ มาก็เลยเอารถหลานเนี่ย ใส่เครื่องมาก็ให้ทางนี้โทรให้ทางนี้เป็นคนไปขับมาไปขับมาเสร็จบอกให้เอามาจอดไว้ที่เต็นท์ใช่ไหมครับ
อืม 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 อืม
อ่าบอกเอาเอาแล้วแล้วเอาบอกบอกบอกให้หมดเลยทีนี้
เอาว่าว่าว่าดูว่าว่าเดี๋ยวจังไดจังได
อ่า
เออเขา
จังได
เพิ่นก็เลยมาไอ้บอกให้เอารถไป
บัดนี้จังได
ให้ ไอ้ไว้สวนเฮียวิทย์นะครับ
อืม
เออเออ
เพิ่นว่าเพิ่นไปจำไว้เพิ่นบ่มีเงินลงกรุงเทพจังซี่
อืม
อืมอืม
นะเจ้นะ
อืม
อืม
ครับ
ครับเท่านั้นล่ะผมก็ได้ขี่รถไปส่งเท่านั้นล่ะ
อืม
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 ครับผม
รถรถนี่อยู่ไสล่ะบัดนี้
ตอนนี้ผมก็บ่ฮู้เพราะว่าผมขับไปไว้ในสวนของเสี่ยวิทย์เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปจำนะ
อืม อืมหายไปเลยเห็นบ่เออ
เจ้นะว่าไปจำเพิ่นบ่มีเงินค่ารถลงไปกรุงเทพหาปลานะนั่นล่ะ
เออเออเพิ่นเอาไป
ครับ
ตามที่เพิ่นบอกนะ
เพิ่นเอาไปหายจ้อยว่าซั่นเถาะ
ครับครับ นั่นล่ะ อันนี้เพิ่นที่ไปขายเงินจังได๋ผมบ่ฮู้จักนะครับผมก็รับหน้าที่แค่ตามนั้นนะ
รถคันนั้นก็หายสาบสูญไปเลยเห็นบ่
ครับ
ก็บ่ได้ตามก็ต้องไปตามเบิ่งนะครับต้อง
นี่
โอ้
ไป
ครับเอาเอาเห็นหรือยังรูปรูปรถผมในเต็นท์น่ะ
โอ้โอ้ครับครับ
นั่นแหละที่หลานเผย แล้วตอนแต่ก่อนเนี่ยมันเล็กแต่มันจมมันจมทีเธอนี่โดนที่บัดแม่นบ่ล่ะ มัน